สมัยแต่ก่อน เป็นสมัยที่ผู้คนใช้คาถาอาคม เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเอง และครอบครัว จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนอื่น ที่ไม่ชอบเราก็ตาม และในหมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านที่ผู้คนชอบเล่นของ และคาถามนต์ดำต่างๆ ไม่ว่าจะเล่าเรียน หรือว่าสืบทอดทายาทก็ตาม และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง เล่นของผิดคน เรื่องมีอยู่ว่า นายปู่จันทร์เป็นคนที่ชอบเล่าเรียน เวทมนต์คาถาต่างๆ อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัว มีอยู่มาวันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนี้ มาจากหมู่บ้านต่างแดน เพื่อที่จะมาหาปู่จันทร์ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ นายคนนี้ชื่อว่านายแป้ง นายแป้ง พอมาถึงในหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็ได้ถามชาวบ้านว่า บ้านของอาจารย์ปู่จันทร์ไปทางไหน และก็มีชายคนหนึ่ง ก็ได้บอกกับนายแป้งว่า บ้านของอาจารย์ปู่จันทร์อยู่อีกฝั่งของหมู่บ้าน เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ดังนั้น นายแป้งก็ได้ขอบคุณ ชาวบ้านที่บอกทาง พอไปถึงที่บ้านปู่จันทร์ แล้วนายแป้งก็ได้เรียก นายปู่จันทร์ว่า อาจารย์อยู่ไหมอาจารย์ ข้ามีเรื่องจะมาปรึกษา ดังนั้น เมื่อนายปู่จันทร์ได้ยินเสียงนายแป้งเรียกหา แล้วก็ได้เปิดประตูบ้าน คุยกับนายแป้งว่า เจ้ามีธุระอะไร มาหาข้าหรือ แล้วนายแป้งก็ได้ตอบว่า ข้ามีเรื่องกังวลใจอยู่ ข้าอยากให้ท่านช่วยข้า ท่านพอจะช่วยข้าได้ไหม ดังนั้น นายปู่จันทร์ที่เป็นอาจารย์ ก็ได้ชวนนายแป้งเข้าไปในบ้าน แล้วก็พูดคุยเรื่องราว ที่นายแป้งได้ประสบปัญหามา นายแป้งก็ได้พูด เล่าเรื่องราว ให้นายปู่จันทร์ที่เป็นอาจารย์ได้ฟัง เรื่องที่นายแป้งบอกกับอาจารย์ปู่จันทร์นั่นคือเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้านของตนเอง นายแป้งเลยบอกอาจารย์ปู่จันทร์ว่า ให้อาจารย์ปู่จันทร์ไปทำร้ายคนที่ตนเองไม่ชอบ เอาให้ถึงแก่ชีวิต โดยที่ให้อาจารย์ปู่จันทร์นั้นเล่นของอะไรก็ได้ ที่ทำให้คนที่เขาไม่ชอบ ไม่ให้อยู่สุขสบาย เพราะความโกรธแค้นของนายแป้ง แล้วอาจารย์ปู่จันทร์ก็บอกกับนายแป้งว่า ข้าทำให้ได้ แต่เจ้าต้องไปหารูปถ่าย แล้วก็วันเดือนปีเกิด ของชายคนนั้น เดี๋ยวข้าจะทำพิธีให้ ดังนั้น วันต่อมานายแป้ง ก็ได้ทำตามที่อาจารย์ปู่จันทร์บอกทุกอย่าง พอตกตอนกลางคืน นายแป้งและอาจารย์ปู่จันทร์ก็ได้เตรียมพิธีข้าวของ ที่จะทำพิธีในคืนนี้ พอถึงตอนกลางคืน อาจารย์ปู่จันทร์และนายแป้งก็เริ่มทำพิธี เสกมนต์คาถา ของสิ่งชั่วร้ายจู่ๆ อาจารย์ปู่จันทร์และนายแป้งก็ได้ตกใจอย่างมาก เมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง อยู่ข้างนอกบ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงใคร เป็นเสียงของพระธุดงค์ที่เดินมาจากหมู่บ้านอื่น เพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรม ตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น โยมอาตมาขอบิณฑบาต พอในแป้งและอาจารย์ ได้เปิดประตูบ้านก็ได้เห็น พระธุดงค์องค์นั้นกำลังยืนอยู่หน้าบ้านของพวกเขา แล้วพระธุดงค์องค์นั้นก็พูดว่า โยมอาตมาขอบิณฑบาตในค่ำคืนนี้ อาตมาเดินผ่านมาพอดี อาจารย์ปู่จันทร์และนายแป้ง โดยไม่รู้ว่า พระธุดงค์องค์นี้ เป็นพระที่มีวิชาแก่กล้า ในเรื่องคาถาและเวทมนต์ดำ แล้วนายปู่จันทร์ก็ได้พูดกับพระธุดงค์องค์นั้นว่า ท่านจะมาบิณฑบาตอะไรตอนกลางคืน แล้วนายปู่จันทร์ที่มีเวทมนต์คาถาก็ได้ปลุกเสกวิญญาณชั่วร้าย ให้ไปทำร้ายพระธุดงค์องค์นั้น แต่พระธุดงค์องค์นั้นไม่กลัวแต่อย่างใด พอผีวิญญาณร้ายจะเข้าไปทำร้าย พระธุดงค์ก็ได้พูดขึ้นว่า โยมอย่าทำบาปทำกรรมอีกเลย ในชาตินี้ทำกรรมไว้หนักมาก อย่าสร้างบาปกรรมเพิ่มขึ้นอีกเลย เมื่อผีชั่วร้ายนั้น ได้ยินเสียงของพระธุดงค์องค์นั้น ผีปีศาจร้ายก็ได้หายตัวไป พร้อมกับพระกำลังสวดมนต์ใช้คาถา ให้ผีตนนั้นไปสู่สุคติ เมื่อนายปู่จันทร์ใช้ของสิ่งชั่วร้าย เล่นพระธุดงค์องค์นั้นไม่ได้ เลยบอกกับพระธุดงค์องค์นั้นว่า ตัวกระผมผิดไปแล้ว ต่อไปกระผมจะสร้างแต่ความดี และทิ้งความชั่วให้หมด แล้วพระธุดงค์ก็พูดกับนายแป้งว่า โยมเวลาใครโกรธโยม โยมก็อโหสิกรรมให้เขา ถ้าไม่ชอบเขา เราก็อยู่ของเราอย่าทำร้ายเขา ต่างคนต่างอยู่นะโยม บาปบุญมีจริง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่อทั้งสองคนได้ยินเสียงของพระธุดงค์องค์นั้น พูดแล้วก็ทำให้ตัวเองเริ่มมีสติ กรรมชั่วดี เรื่องนี้เป็นเรื่องคติสอนใจ ให้กับใครหลายคน บาปบุญนั้นมีจริง เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม